ครามในยูเครนกันต่อเลย เพราะว่าในวันนี้เนี่ยถ้านับไปนับมาก็ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะกอย่าที่มีสงครามยูเครนเกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
คำถามในตอนนี้ก็คือรัสเซียจะเอายังไงต่อกับสงครามยูเครนครับ หลังจากที่มีการเปิดปฏิบัติการในช่วงเจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมายึดเมืองหลวงไม่ได้ แต่ว่าก็ยึดได้หลายเมืองเหมือนกัน จนกระทั่งมีการประกาศว่าโอเค ปฏิบัติการทางการทหารของรัสเซียในเฟสแรกยุติลงแล้วจะเดินหน้าสู่เฟสที่สองและเฟสนี้จะมุ่งหน้าที่ภาคตะวันออกของยูเครนเป็นหลัก ดูเหมือนว่ารัสเซียจะทำแบบนั้นนะกอย่าก็คือเริ่มที่จะจัดกำลังพลใหม่จัดทัพใหม่เพื่อมุ่งหน้าสู่การสู้รบในพื้นที่ทางภาคตะวันออกของยูเครนแล้ว มีการถอนกำลังจากพื้นที่รอบกรุงเคียฟออกไป จนทำให้เราเห็นภาพที่เมืองบูชานั่นแหละครับ ว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วก็เป็นฝ่ายยูเครนที่บอกว่ารัสเซียนั้นกำลังก่ออาชญากรรมสงคราม สิ่งที่มองไปข้างหน้าต่อจากนี้คือพื้นที่ภาคตะวันตกตะวันออกของยูเครนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ทีนี้เราไปดูนะครับว่าการจัดกำลังพลใหม่ การจัดทัพใหม่ของรัสเซียเนี่ยเดินหน้าไปถึงขนาดไหนแล้ว คำตอบก็คือมีการเดินหน้าไปจนถึงขั้นที่ว่าทางการรัสเซียดูเหมือนจะมีการจัดตั้งผู้บัญชาการทหารคนใหม่เพื่อดูแลสนามรบที่ภูมิภาคตะวันออกของยูเครนโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยผู้บัญชาการใหม่คนนี้เนี่ยมีชื่อว่านายพลอเล็กซานเดอร์ ดิวอนิคอฟนะครับ นายพลอเล็กซานเดอร์
อืม
ดิวอนิคอฟ
เห็นว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญซีเรียด้วยใช่ไหมคะ?
เป็นผู้บัญชาการรบในครั้งนี้เลย ใช่ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญซีเรีย เป็นนายทหารที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยออกมาเปิดเผยชื่อเลยกอย่าว่าคนนี้เนี่ยแหละจะเป็นคนคุมทัพรัสเซียคนใหม่ แล้วก็จะคุมพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครน คนนี้นี่ครับ ที่กอย่าบอกถูกเลยว่าว่านายพลคนนี้เป็นนายพลของรัสเซียที่เข้าไปบัญชาการปฏิบัติการในขณะที่รัสเซียเข้าไปช่วยประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดรบกับกลุ่มติดอาวุธในซีเรียครับ การรบในซีเรียนั้นถ้าหลายคนก็ยังคงจำกันได้นะครับว่าการที่รัสเซียเข้าไปในซีเรียในครั้งนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยรายงานการใช้อาวุธหนัก แล้วก็มีการใช้กำลังที่ค่อนข้างรุนแรงจนหลายฝ่ายกังวลว่ารัสเซียอาจจะทำผิดกฎหมายสากลในตอนที่ไปช่วยรบในซีเรียหรือไม่ โดยประวัติของนายพลดิวอนิคอฟเนี่ยก็เลยทำให้หลายฝ่ายกังวลขึ้นมาแหละครับว่าสมรภูมิภาคตะวันออกของยูเครนที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับซึ่งรัสเซียบอกว่าจะเป็นเฟสที่สองเนี่ยจะรุนแรงแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในช่วงเจ็ดสัปดาห์ก่อนหน้านี้หรือไม่ โดยรายงานที่ไม่ยืนยันระบุแล้วนะครับว่านายพลดิวอนิคอฟเนี่ยอาจอยู่เบื้องหลังการโจมตีสถานีรถไฟซึ่งถูกใช้เปิดทางให้ประชาชนอพยพจนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนไปเมื่อหลายสัปดาห์ไปเมื่อปลายสัปดาห์ก่อน นายพลดิวอร์นิคอฟเนี่ยน่าจะเป็นนายทหารระดับสูงของรัสเซียที่นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายใช้ปฏิบัติการที่รุนแรงแล้วนะครับยังเชื่อได้ว่าเขาคนนี้น่าจะรู้จักพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนดีกว่าคนอื่นๆด้วยแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขารับหน้าที่ดูแลเขตทหารทางตอนใต้ของรัสเซียซึ่งครอบคลุมมาตั้งแต่พื้นที่พิพาทในจอร์เจียทะเลอาซอฟไล่มาจนถึงไครเมียดินแดนที่เคยเป็นของยูเครนแต่ว่ารัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ เพราะฉะนั้นต้องจับตานะครับว่าสถานการณ์ในพื้นที่ทางทางตะวันออกของยูเครนเนี่ยจะมีความรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ภายใต้การจัดทัพใหม่ โดยการดูแลของนายพลคนนี้ โดยสถานการณ์ในสมรภูมิที่ยูเครนเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองที่มีชื่อว่ามาริยูปอลทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนก็ยังคงเป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดนะครับแม้ฝ่ายยูเครนจะยื้อเมืองนี้ได้เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วแต่ว่าการคาดการณ์ล่าสุดบอกแบบนี้ครับว่าเมืองมาริยูปอลเนี่ยอาจถูกรัสเซียตีแตกภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ตอนนี้มีรายงานออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการใช้อาวุธเคมีในเมืองมาริยูปอลหรือไม่คือมีการใช้อาวุธเคมีแล้วหรือไม่ในเมืองนี้ซึ่งต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นรายงานที่ไม่มีการยืนยันครับแม้กระทั่งไปตรวจสอบกับฝ่ายยูเครนเนี่ยฝ่ายยูเครนก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาเลยนะครับว่าตกลงแล้วในสมรภูมิที่เมืองมาริยูปอลเนี่ยมีการใช้อาวุธเคมีเกิดขึ้นจริงในเมืองนี้หรือไม่ขณะที่กองกำลังฝ่ายรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธข้อหาดังกล่าว โดยความเคลื่อนไหวจากประชาคมโลกต่อสงครามยูเครนก็มีความเคลื่อนไหวจากฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนครับที่จะขอเดินหน้าเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้แน่นอนว่าท่าทีนี้ทำให้เกิดความวิตกขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่รัสเซียบุกยูเครนนี่ครับหนึ่งในประเด็นที่รัสเซียอ้างเพื่อบุกยูเครนคือการที่ก่อนหน้านี้ยูเครนแสดงเจตจำนงจะเข้าร่วมนาโต้ซึ่งรัสเซียมองว่านี่คือความพยายามขยายอิทธิพลนาโต้ไปยังทางตะวันออกเพื่อประชิดกับชายแดนรัสเซียมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟินแลนด์กับสวีเดนทำอยู่ในตอนนี้ คือ ความพยายามที่รัสเซียมองว่าจะเป็นการขยายอิทธิพลของนาโต้ไปทางตะวันออกเหมือนที่เคยตีความกับยูเครนหรือไม่อันนี้ต้องจับตานะครับรายงานระบุว่าฟินแลนด์และสวีเดนจะยื่นแสดงความจำนงอย่างเร็วที่สุดในเดือนมิถุนายนนี้ครับคืออีกสองเดือนข้างหน้าซึ่งในการประชุมนาโต้เมื่อสัปดาห์ก่อนได้มีการหารือกันระหว่างชาติสมาชิกและรัฐมนตรีต่างประเทศของฟินแลนด์และสวีเดนแล้ว ถ้าพูดถึงฟินแลนด์เนี่ยถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียเลยนะครับแล้วก็มีพรมแดนที่ติดกับรัสเซียยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรซึ่งทางนาโต้กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ว่าจะถูกรัสเซียบุกรุกก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในความคุ้มครองของนาโต้หรือไม่คาดว่าสภาผู้แทนราษฎรของฟินแลนด์จะได้รับรายงานด้านความมั่นคงจากหน่วยข่าวกรองภายในสัปดาห์นี้ครับและนายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ระบุว่ารัฐบาลของเธอจะตัดสินใจจะเข้าร่วมนาโต้หรือไม่ภายในกลางฤดูร้อนที่จะถึงนี้ ขณะที่ท่าทีของรัสเซียครับดมิทรี เปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซีย คัดค้าน เรื่องนี้เลยนะครับหลังมีรายงานว่าฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยจะเข้าร่วมกับนาโต้เร็วๆนี้โดยระบุว่าเราได้ย้ำหลายครั้งแล้วว่ากลุ่มพันธมิตรดังกล่าวเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การเผชิญหน้าและการขยายของนาโต้จะไม่นำเสถียรภาพมาสู่ทวีปยุโรป อีกชาติหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวขึ้นมาครับกอย่าก็คือออสเตรียครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีของออสเตรียเนี่ยเดินทางไปเยือนรัสเซียแล้วก็คุยกับประธานาธิบดีปูตินถึงสถานการณ์ในยูเครนเลยนะครับ ผู้นำของออสเตรียบอกเลยว่าการไปเยือนรัสเซียไปคุยกับปูตินครั้งนี้ไม่ใช่การเยือนด้วยมิตรภาพนะแต่ว่าเป็นการพูดคุยกันตรงๆถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้น
อืม
แถลงการจากสำนักนายกรัฐมนตรีออสเตรียระบุว่า นี่ไม่ใช่การเยี่ยมเยียนฉันมิตรผมเพิ่งเดินทางไปยูเครนมาและเห็นด้วยตาของตัวเองถึงความเจ็บปวดที่ไม่อาจวัดได้ ซึ่งเกิดจากความก้าวร้าวในการทำสงครามของยูเอ่อของรัสเซียอืมก็ถือได้ว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาชัดเจนแล้วก็แสดงท่าทีถึงรัสเซียอย่างชัดเจนเลยนะครับ นายกออสเตรียถือได้ว่าเป็นผู้นำชาติตะวันตกคนแรกที่ได้พูดคุยกับประธานาธิบดีปูตินแบบตัวต่อตัวนะครับนับตั้งแต่ที่รัสเซียส่งกำลังทหารเข้าบุกยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้นำออสเตรียระบุว่าการพูดคุยตลอด เจ็ดสิบห้า นาทีเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาเปิดเผยและแข็งกร้าวครับโดยตัวเขาได้พูดถึงอาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้นในเมืองบูชาและเมืองอื่นๆพร้อมทั้งย้ำว่าผู้ก่อเหตุจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้และยังได้บอกกับประธานาธิบดีปูตินด้วยนะครับว่าการคว่ำบาตรต่อรัสเซียจะยังมีอยู่ต่อไปและจะมีเพิ่มขึ้นตราบใดที่ยังมีชาวยูเครนสูญเสียชีวิตอยู่โดยทางสหภาพยุโรปมีความสามัคคีกันมากยังไม่เคยมีมาก่อนในเรื่องนี้ จุดประสงค์ของการเยือนรัสเซียของนายกออสเตรียครั้งนี้เกิดขึ้นหลังมีรายงานว่าผู้นำรัสเซียอาจไม่ได้รับรายงานอย่างตรงไปตรงมาจากคนรอบข้างเนื่องจากความหวาดกลัวในตัวของประธานาธิบดีปูตินเองครับแต่ว่าประธานาธิบดีปูตินก็ยังคงออกมาแสดงท่าทีต่อความเคลื่อนไหวสงครามยูเครนอยู่นะครับโดยล่าสุดเนี่ยผู้นำรัสเซียยืนยันเลยครับว่าเป้าหมายของรัสเซียในการรับรองความมั่นคงของตัวเองประสบความสำเร็จแน่นอนพร้อมย้ำว่ารัสเซียไม่มีทางเลือกอื่นนอกเสียจากการต้องเปิดปฏิบัติการต่อประเทศเพื่อนบ้านโดยอ้างว่ายูเครนเป็นพวกชาตินิยมนาซีกำลังถูกสั่งสอนอยู่ ผู้นำรัสเซียยังฝากไปถึงชาติตะวันตกที่ออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียด้วยนะครับว่าโลกไม่อาจโดดเดี่ยวรัสเซียได้ ในตอนนี้ท่าทีของประธานาธิบดีปูตินน่าสนใจมากเลยครับเพราะความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยกำลังเยือนพื้นที่ทางตะวันออกไกลของรัสเซียนะครับและมีนัดหมายพูดคุยกับนายอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสท่ามกลางการจับตาด้วยว่าผู้นำรัสเซียกับผู้นำเบลารุสซึ่งถือได้ว่าเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกันมาตลอดจะหารือเกี่ยวกับสงครามยูเครนในมิติใดจะเป็นเรื่องของการส่งทหารเข้าไปในยูเครนหรือไม่หรือการที่เบลารุสเป็นฐานให้กับทหารรัสเซียในช่วงก่อนหน้านี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยในการบุกยูเครนเนี่ย ทั้งสองฝ่ายจะมีการหารืออย่างไร มีการพูดคุยกันในมิติไหนหลังจากนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่รัสเซียประกาศออกมาแล้ว ท่าทีของรัสเซียก็เริ่มชัดเจนแล้วว่า ต่อไปนี้จะพุ่งเป้าไปที่พื้นที่ทางภาคตะวันออกของยูเครนครับ
อืม ก็ติดตามใกล้ชิดนะคะสำหรับเรื่องของรัสเซียยูเครน ยังคง
ครับ
ยืดเยื้อแล้วก็แนวโน้มไม่จบลงง่ายแน่นอนนะคะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้